ข่าวด่วน พายุโซนร้อนลูกที่ 22 ก่อตัว ติดตามเส้นทางพายุขณะนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 6 พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามเส้นทางของพายุ รวมถึงแนวโน้มฝนบริเวณภาคใต้ อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้าภาคเหนือ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนำฝนเข้าสู่ภาคอีสาน แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ตามที่มีการแจ้งเตือนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่บริเวณภาคอีสานนะครับ แต่ในบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนอง เนื่องจากในด้านของความชื้นเริ่มลดน้อยถอยลงไปบ้าง แต่ก็มีพัดแทรกพัดแซมเข้ามาบ้างนะครับในบางช่วงบางวัน จากในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาบวกกับนะครับในช่วงนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม โดยเราจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นโดยเฉพาะในตอนเช้านะครับพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษอุณหภูมิประมาณ 20 จนถึง 24 องศาตลอดทั้งช่วงเลยนะครับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับจนถึงในขณะนี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นในบางวันในบางช่วงก็มีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับแต่ไม่ได้แรงต่อเนื่องในบางวันก็มีฝนตกฟ้าคะนองจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแซมในช่วง 1-2 วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ ก็จะทำให้ด้านของพืชผลทางการเกษตรเสียหายได้ในช่วงนี้ได้ 6-15 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้ลมหนาวหรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดต่อเนื่องนะครับส่วนลมในระดับกลางมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาบ้างเป็นบางช่วงประปนในช่วงฤดูหนาวของปีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตภาคอีสาน 6-7 พฤศจิกายนส่วน 6-8 พฤศจิกายนนะคะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บ้างจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายรวมถึงลำพูนนะครับ ซึ่งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากแบบจำลองที่ลม 500 เฮกโตปาสคาล หรือความสูงจากพื้นดิน 5,500 เมตรนะครับ หรือ 5.5 กิโลเมตรเราจะเห็นได้ว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนอกจากภาคเหนือแล้วนะครับในด้านของการพัดในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเข้ามาก็จะพัดนำความชื้นจากเมียนมารวมถึงทะเลฝั่งอันดามันในบางส่วนเข้ามา ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้จนถึงในวันที่ 8 พฤศจิกายน ต้องระวังสภาพอากาศแปรปรวน ลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ซึ่งจะเป็นอากาศเย็นปนกับฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ 8-13 พฤศจิกายนลุ้นนะคะไม่ได้ของพายุที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน ซึ่งนะคะไม่ได้ของพายุได้ชื่อว่าพายุหยินซิ่ง ในขณะนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นแล้วนะครับอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้และจะมาในช่วงมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจึงไม่กระทบกับประเทศไทยนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ในวันนี้ 6 พฤศจิกายนจนถึง 10 พฤศจิกายนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จนถึงชุมพรลงไปเตรียมรับมือฝนตกหนักฝนสะสมและคลื่นลมแรงอาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขอให้ติดตามข้อมูลการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดส่วนในวันนี้ต้องติดตามพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก จากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณเพชรบุรีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีและสตูลส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านไทยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยานครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองตราด ภูเก็ตกระบี่ตรัง นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนแอดเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณอุบลราชธานีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด สอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 12 ฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์แจ้งเตือนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาลมแรงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนปกคลุมบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคเหนือขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เย็นลงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทางตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มโดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากมีดังนี้ 6 พฤศจิกายน 2567 ภาคใต้บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา และกระบี่ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด กรมอุตุออกประกาศฉบับนี้ เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 6-7 พฤศจิกายน 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครและนครปฐม ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดู และติดตามในด้านของเส้นทางของพายุ พายุหยินซิง หมายถึงต้นไม้ท้องถิ่นในประเทศจีน หรือสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นพายุลูกที่ 22 จากการนับพายุของ RSMC โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน ติดตามเส้นทางพายุกันต่อนะครับ หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ